ถึงแล้วครับหนองคายบ้านชายน้อยครับเดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะครับผม นะครับ ถนนบ้านชายน้อยครับ หลายคนก็อาจจะอยากเห็นเนาะชายน้อยก็เลยมาถ่ายให้ดูครับ เป็นถนนสี่เลนพี่น้องครับผม ไปกันเลยครับหนองคาย ถึงแล้วครับพี่น้องบ้านโพนสาจังหวัดหนองคาย อันนี้เป็นบ้านชายน้อยเองนะครับ บ้านชายน้อยเองเด้อพี่น้องเด้อ มาถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม หลายคนก็อยากเห็นนะครับนี่ชายน้อยสิ พามาดูนะครับ เดี๋ยว ถึงแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นบ้านชายน้อยเด้อครับเด้อติดทางดำครับ ติดถนนใหญ่ สายอุดร หนองคายนะพี่น้องเนาะ รถกสิหลายเด้อจักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวใจเย็นๆเด้อ <laughs> เดี๋ยวชายน้อยสิไปถ่ายหมู่บ้านให้เบิ่งเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับ ไป ไป นี่นะครับบรรยากาศหมู่บ้านชายน้อยครับผม เป็นเทศบาลเด้อพี่น้องเด้อหมู่บ้านชายน้อยบ่แม่นหมู่บ้านครับเป็นเทศบาลตำบลโพนสาเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดจะมาเที่ยวหาชายน้อยก็มาเด้อครับเด้ออยู่จังหวัดหนองคายครับ เลียบแม่น้ำโขงมาเลยก็ได้ครับผมหรือว่ามาทางอุดรก็ได้ ถึงแล้ว ชายน้อยเลี้ยวลงกันนะพี่น้องเด้อ เลี้ยวเข้าบ้านเจ้าของกันพี่น้อง นี่นะครับ หมู่บ้านของชายน้อยครับผม ไปได้บ่เนาะ <laughs> อันนี้จะเป็น เลียบไอ้ทางออกข้างนอกนอกบ้านได้จังน้อยพี่น้อง ไปกันเลย นะครับ FC หลายคนก็อาจจะอยากเห็นเนาะพี่น้องเนาะชายน้อยก็เลยมารีวิวให้เบิ่งครับผม เป็นหมู่บ้านเล็กๆเนาะพี่น้องเนาะ มี 2,000 หลังคาเรือนพี่น้อง ไป นี่นะครับ บ้านชายน้อยครับผม มีตลาดกลางหมู่บ้านนะพี่น้องเด้อ มีตลาดกลางหมู่บ้าน ครับ เดี๋ยวชายน้อย สิให้เบิ่งครับผมว่าตลาดบ้านชายน้อยนี่ เป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นอยู่จังได ครับ FC หลายคนกะถามเนาะ ชายน้อยกะมารีวิวให้เบิ่งครับผม บ่ได้มาดูนะครับ ปีละเทื่อ <laughs> บางเทื่อก็2 ปีเทื่อพี่น้อง นี่เป็นตลาดบ้านชายน้อยนะครับเด้อ ตลาดครับผม ครับ นี่เป็นตลาดกลางหมู่บ้านเลยพี่น้องเด้อ นี่นะครับ ไป ชายน้อยเข้าบ้านเลยเด้อครับเด้อ แล้วชายน้อยจะรีวิวให้เบิ่งครับผม ในบ้านของชายน้อย เดี๋ยวชายน้อยรีวิวไอ้ บรรยากาศรอบๆหมู่บ้านให้เบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สิมีแม่น้ำโขงนำ ไป นี่เป็นทางเข้าบ้านชายน้อยเด้อครับเด้อ